ทำความสะอาดครับ ปิดล้างครับ ทุกชิ้นทุกส่วนครับ เอาฝุ่นออกครับจะได้พ่นสีรองพื้นครับ นะครับช่างมาจากเวียดนามครับ ประเทศไทยทำไม่ค่อยเป็นครับ อยู่ข้างๆอย่างนี้เสียวครับ ต้องเอามาจากเมืองนอกครับ หมวกครับหมวกครับ ไม่ใช่คนครับ <laughs> ช่างหมวก <laughs> ได้หมวกสวยๆครับ กันแดดดีมากครับ ครับ ความสะอาดสะอาดจะได้พ่นสีแดงครับพ่นสีรองพื้นสีขาวเสร็จก็จะ ลงตามไปด้วยสีแดงครับ ครับ แปะยังไม่เสร็จครับ ไล่พ่นสีตัวเก่าก่อนครับ มันจะเอาไว้นานเกินไปมันจะเสียของครับ